สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ School Track Channel ขอพาทุกคนมาที่ Hummingbird International Kindergarten กันอีกครั้งนะคะ แต่วันนี้พิเศษมาก ๆ ค่ะ เพราะเราจะพาทุกคนนะคะ มาเจาะลึกนะคะ กับครอบครัว Hummingbird หรือ A Day with Hummingbird Family กันค่ะ และเดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปพูดคุยกับคุณแม่น้องกะทิแล้วก็คุณแม่น้องลิลินกันค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ การเรียนการสอนของ Hummingbird นะคะ สอนตามหลักสูตร Early Years Foundation Stage นะคะ หรือ EYFS ของระบบอังกฤษค่ะ พร้อมด้วยนะคะ การเรียนรู้ผ่านการเล่นอย่างมีเป้าหมายหรือ Play Based Learning ค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกกับคำถามต่างๆนะคะ จากคุณแม่ค่ะ ซึ่งปุ่นเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์มากๆนะคะสำหรับผู้ปกครองที่กำลังเลือกโรงเรียนอนุบาลให้ลูกค่ะ
คือจริงๆแล้วลูกเป็นคนเลือกเลยค่ะ ก็คือวันที่มา visit school อะค่ะ ก็คือเราสังเกตเนาะจากลูกว่าลูกอะเหมือนพอก้าวเข้ามาในโรงเรียนแล้วอะเขาดูมีความมั่นใจ อาจจะเป็นเพราะว่าการออกแบบของโรงเรียนด้วยส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กรู้สึกว่า น่าดึงดูดน่าค้นหา แล้วก็เวลาที่เข้ามาประตูโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะ explore แบบที่นี่จังเลยอะไรเงี้ยที่นี่เป็นที่เดียวที่ ลูกเราอ่ะกล้าที่จะลงเดินแบบไม่ต้องให้อุ้มเลยตอนนั้นนะคะ
คือตอนแรกค่ะก็ดูหลายโรงเรียนเหมือนกัน แต่เราได้มาดู Hummingbird แล้วก็รู้สึกว่าชอบที่นี่อะค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยดูแลเด็กได้ดี แล้วคิดว่าน่าจะเป็นโรงเรียนแรกของลูกได้ค่ะ ตอนแรกก็เหมือนเด็กๆทั่วไปเลยค่ะ ก็คือว่าก็งอแงค่ะงอแงแล้วก็อยากจะแบบว่าอยากจะกลับบ้านนะคะ แต่ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงแค่ประมาณ สัปดาห์แรกเท่านั้นเองนะคะ คุณครูเขาก็จะมีวิธีการที่จะคอยบอกน้องๆว่าเดี๋ยวมามีมารับนะบ่ายสองนะบ่ายสองนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะทำให้น้องรู้ว่าณตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ แล้วเขาจะต้องปรับตัวยังไงบ้าง ส่วนคุณพ่อคุณแม่เองก็จะต้องปรับตัวเช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงเวลานั้นก็เราก็ทำใจไว้แล้วว่าแบบว่าจะต้องแบบมีช่วงนี้อย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีแค่ประมาณสัปดาห์แรกเองค่ะ
วันแรกที่มาโรงเรียนเขาตื่นเต้นมาก ด้วยความที่เรา playgroup มาแล้วเนาะเขาก็จะคุ้นชินกับโรงเรียนเลยค่ะถึงโรงเรียนปุ๊บเขาวิ่งเข้าไปใน gate เลยไม่หันมา bye bye แม่เรากับพ่อก็แบบงงว่าเอ้ยทำไมเขาดูแบบอยากไปอยากมุ่งมั่นขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่พอเข้าไปในห้องสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือครูมาเล่าว่า อยู่ๆตอนช่วงประมาณแบบ10 โมงเนี่ยค่ะเขาก็เริ่มร้องไห้ แต่พอครูมาถามว่าเออเพราะอะไรหนูร้องไห้ทำไมเกิดอะไรขึ้นหนูรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาคิดถึงแม่ พอเราไปรับใช่ไหมเราก็ถามเขาว่า เป็นอะไรหรือเปล่าลูกเห็นคุณครูบอกว่าร้องไห้หนูรู้สึกยังไงหนูโอเคไหมที่โรงเรียนเขาบอกโอเคสนุกมาก เราก็ว่าอ้าวแล้วหนูร้องไห้ทำไมแบบตอนนั้นหนูรู้สึกยังไงหนูเล่าให้แม่ฟังได้ไหมเขาบอกไม่มีอะไรหนูแค่คิดถึงแม่หนูแค่คิดถึงแม่เฉยๆหนูก็เลยร้องไห้ออกมาอะไรเงี้ยแล้วพอเรากลับไปที่บ้านก่อนนอนเราก็ถามว่าแล้วพรุ่งนี้มาไหมเขาบอกมามามาอีก ซึ่งเอาจริงๆคือวนลูปเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยค่ะ Hummingbird มีเครื่องมือ 2 อย่างที่แบบช่วยได้มากๆเลยหนึ่งเลยคือ การที่เขาอ่ะจัดให้ผู้ปกครองทุกคนนะคะเวลาที่มารับลูกอ่ะมีsession ที่ได้คุยกับคุณครูที่เป็นคุณครูประจำชั้นอ่ะ1ต่อ1เลย เป็นเวลาแบบประมาณ 10-15 นาทีเลยค่ะ ซึ่งคุณครูอ่ะเขาก็จะเล่าว่าโอเคลูกเราอ่ะเข้ามาในโรงเรียนนะ อารมณ์เป็นแบบนี้นะ ชอบเล่นอันนั้นเป็นพิเศษชอบเล่นอันนี้เป็นพิเศษ คือเขาก็จะเล่าให้เราฟังแบบเป็นฉากๆซึ่งละเอียดมาก อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญ แล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้มารับลูกก็คือเราอ่ะจ้องที่จะรอรับ caring diary ของลูกค่ะ ในหนึ่งหน้าจะเขียนว่า ในแต่ละวันอ่ะลูกเราอารมณ์เป็นยังไง แล้วก็ลูกเราได้เรียนรู้อะไรบ้างบทเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ละเอียดถึงขั้นที่บอกว่า snack กินอะไร lunch ทานอะไร แล้วก็ตอนบ่ายทานอะไรผลไม้มีอะไร แล้วคือเหมือนคุณครูเขารู้ว่าเรากังวลว่าโอ้ลูกแบบ ทานน้อยทานยากอะไรเงี้ยหลังๆครูมีเขียนวงเล็บข้างหลังด้วยค่ะว่า three spoon มันเกินความคาดหมายเรามากคือเรารู้สึกว่าการที่แค่มี caring diary อันเนี้ยมันก็ทำให้เราสบายใจแบบในระดับหนึ่งแล้ว แต่การที่ครูแบบว่ามานั่งนับคำว่าลูกเรากินข้าวกี่คำไปอีกอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกเออประทับใจว่าเออครูแบบใส่ใจจังเลยอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีช่องสองข้างว่า คุณครูอยากจะบอกอะไรแม่ หรือแม่อยากจะบอกอะไรกลับมาที่คุณครูอะไรเงี้ยเหมือนเราได้เขียนจดหมายหากันอะไรเงี้ยค่ะ
มีค่ะมีมาเข้า Playgroup ของ Hummingbird ด้วยค่ะเพราะว่าเราอ่ะตอนนั้นก็รู้สึกว่าอยากให้ลูกได้ทดลองการเรียนจริงๆในโรงเรียนแล้วเราก็ลองดูที่นี่ว่าเอ๊ะลูกจะเข้ากับโรงเรียนได้ไหมเข้ากับคุณครูที่พูดภาษาอังกฤษได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าตอนแรกเนี่ยก็ทำได้ดีค่ะแล้วก็คุณครูก็มี feedback ที่ดีว่าน้องเนี่ย รับฟังได้ดีนะพร้อมที่จะเข้าโรงเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เรา feedback ได้ว่าโอเคเราพร้อมแล้วนะเป็นตัวที่ช่วยทำให้เรา verify ได้ส่วนหนึ่งว่าโอเคเราต้องเตรียมความพร้อมแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงๆ จุดประสงค์หลักก็คือเราอยากรู้ว่าการจัดการในห้องเรียนเป็นยังไง เราก็เลยอะลองซื้อ playgroup สักหนึ่งคอร์สแล้วก็พาลูกเข้าไปเรียนแต่สิ่งที่แบบ สิ่งที่เรารู้สึกเลยก็คือครูมีความใส่ใจมากในห้องเรียน มีวิธีมีเทคนิคต่างๆ แบบที่เราสามารถนำกลับมาใช้มาเล่นกับลูกที่บ้านได้ เวลาที่จบคลาสเนี้ยค่ะครูมาสอนเราด้วยซ้ำนะว่าเนี่ยลองทำแบบนี้ที่บ้านสิลองพูดประโยคนี้กับลูกที่บ้านสิมันจะทำให้อะไรอะไรแบบง่ายขึ้นหน้าอะไรเงี้ย ตอนเช้าทุกเช้าอะค่ะจะมีพี่พยาบาลอยู่หน้าโรงเรียน พี่พยาบาลก็จะทำหน้าที่วัดไข้ นอกจากนั้นก็มีตรวจมือให้พลิกดูว่ามีตุ่มอะไรขึ้นหรือเป็นโรคติดต่ออะไรไหมมีให้อ้าปากเพื่อส่องในปากเอาไฟฉายส่องปากส่องคอส่องจมูกอะไรเงี้ยแล้วก็ดูแบบเช็คโดยรวมว่าดูจะมีแบบอาการป่วยอะไรอย่างงี้ไหมคะแต่ว่าสิ่งที่แบบเรารู้สึกว่าเขาทำได้ดีมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ พี่พยาบาลเนี่ยจะถามเด็กๆทุกคนเลยค่ะว่าวันนี้ทานข้าวมาอิ่มไหม วันนี้นอนมากี่ชั่วโมงนอนเยอะหรือเปล่า message ตรงนี้ค่ะจะถูกส่งไปที่ครูประจำชั้นของเด็กคนนั้นทุกๆวัน ซึ่งมันทำให้การจัดการในโรงเรียนในห้องเรียนอ่ะมันง่ายขึ้นมากๆ
PM 2.5 เนี่ยโรงเรียนก็จะบอกในไลน์กลุ่มนะคะตลอดว่าวันนี้เนี่ยมีค่าฝุ่นที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะเราก็จะรู้แล้วว่าวันนี้เราต้องเตรียมลูกยังไงในการไปโรงเรียนเช่นปิดแมสมาตั้งแต่จากบ้านไหมพกแมสมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางโรงเรียนก็มีเครื่องฟอกอากาศใช่ไหมคะในห้องก็อันนี้ก็รู้สึกปลอดภัยรวมถึงว่าวันไหนที่ค่าฝุ่น มีสูงเงี้ยค่ะเขาก็งดไม่ให้เด็กออกมาทำกิจกรรมข้างนอกก็ตรงนี้ก็ทำให้เรามั่นใจแล้วก็ทำให้แบบรู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
เวิร์กช็อปที่ Hummingbird อ่ะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้เราอ่ะได้ลองเอามาซ้อมใช้จริงในชีวิตประจำวัน แล้วก็พอลูกเลิกเรียนเราก็เอากลับมาใช้ได้จริงๆกับลูกที่บ้านอะไรเงี้ยมันมีประโยชน์มากเลยยกตัวอย่างนะคะ อย่างถ้าสอนเรื่องวินัยเชิงบวกเนี่ยเวลาที่ลูกมีพฤติกรรมไม่น่ารักโวยวายร้องไห้กรีดร้องอย่างเงี้ยคุณครูก็จะสอนว่าเราควรทำยังไง ให้เราอะลองทำจริงโดยการสมมุติสถานการณ์จริงขึ้นมาเลยในห้องเวิร์กช็อปเลยทุกคนน่าจะเคยเจอนะเวลาที่แบบ ลูกติดเล่นแล้วก็ยังไม่ยอมลุกไปทานข้าวเลยเราก็จะเดินไปบอกลูกบอกว่าลูกใกล้จะถึงเวลาที่จะต้องเก็บของแล้วก็ไปทานข้าวแล้วนะซึ่ง แบบแรกลูกก็อาจจะแบบงอแงแบบไม่เอาอยากเล่นต่ออะไรเงี้ยเราก็จะบอกลูกว่างั้น หนูลองมาเลือกไหมว่าหนูจะเอา3นาทีหรือ4นาทีเพื่อที่จะเล่นต่อ ลูกก็จะแบบรู้สึกว่าอุ๊ย ฉันได้เลือกฉันได้เลือกฉันจะเอา3นาทีหรือ4นาทีฉันได้กำหนดชีวิตตัวเองซึ่งเด็กอ่ะเขาจะไม่ชอบถูกบังคับสมมติเราบอกเขาว่าแบบลุกเดี๋ยวนี้ไปเก็บเดี๋ยวนี้เขาก็จะรู้สึกไม่อยากทำตามอยากต่อต้านใช่ไหมคะแต่ถ้าเราให้ choice เขาเลือกว่าจะเอา3นาทีหรือ4นาทีเนี่ยเขาก็จะรู้สึกอยากทำตามสิ่งที่เขาเลือก ซึ่งเรารู้สึกว่าวิธีนี้เป็นการสร้างวินัยที่ดีโดยที่เราไม่ต้องสั่งไม่ต้องบังคับเขาแต่ว่าเขาอยากที่จะทำ ตามสิ่งที่เขากำหนดเองซึ่งถามว่าเอาจริงๆ3นาทีกับ4นาทีอ่ะ มันไม่ได้ต่างกันเลยนะคะแต่ว่า มันเปลี่ยนความคิดเด็กอะทำให้เด็กรู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากจะทำฉันอยากจะทำในสิ่งที่ฉันเลือกเอาไว้แล้วฉันก็ทำได้จริงๆเนี่ย
ณตอนนี้สนใจที่เป็นโรงเรียนนานาชาติค่ะ
หลังจากจบจาก Year 1 ที่ Hummingbird นะคะลิลินจะเข้าไปเรียนที่โรงเรียนสาธิตจุฬาค่ะ ตอนนี้ณตอนนี้เลยอะเอาจริงๆคือไม่กังวลเลย เพราะว่าวันนี้เหมือน Hummingbird ได้ shape ลูกเราเป็นคนที่มี EF คือ 10 เต็ม 10 self เต็มเปี่ยมมีความมั่นใจในตัวเอง มีวินัยรู้หน้าที่อดทน รอคอย ทุกอย่างเห็นอกเห็นใจคนอื่น สามารถเวลาที่เขาเจอปัญหาเขาสามารถคิดหาวิธีแก้ไขได้อย่างแบบมีเหตุผลน่ะแล้วก็เรื่อง academic ที่โรงเรียนก็มีการจัดเตรียมทั้ง math ทั้งวิชาภาษาอังกฤษที่เราได้ภาษาอังกฤษจาก native speaker เลย ซึ่งเรารู้สึกว่าลูกเราอะได้ภาษาอังกฤษที่แน่นแน่นมากๆ ได้เลขได้กล้ามเนื้อมือทุกอย่างคือพร้อมที่จะใช้เขียน แล้วก็อ่านอะไรเงี้ยต่างๆได้ ซึ่งเรารู้สึกว่าไม่มีปัญหาเวลาที่ออกไปเจอโรงเรียนใหญ่แน่นอน โอ้ให้หลายอย่างค่ะ อย่างแรกก็คือ ความสุขในแต่ละวันเลย เพราะว่าลูกเราอะอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นเลยว่าลูกมาโรงเรียนแบบ happy มีความสุขอยากมามากๆทุกวันอะไรเงี้ย แล้วก็สิ่งที่ได้แน่ๆก็คือได้ EF ค่ะ แล้วก็ได้ วินัย แล้วก็ได้ self esteem อันนี้คือ self esteem สูงมาก เพราะว่าลูกมีความภูมิใจในตนเอง รู้คุณค่าของตัวเอง รู้ว่าฉันมีดีอะไร แล้วฉันสามารถเอาสิ่งที่ฉันดีอันเนี้ยไปช่วยคนอื่นยังไง ซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคมากๆเลยแบบทุกความคิดทุกตรรกะของลูกที่มันเกิดขึ้นผ่านการบ่มเพาะของโรงเรียนมา มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจแล้วเราก็ไม่กังวลแล้วว่าเวลาลูกเราออกไปเจอสังคมข้างนอกที่ใหญ่ขึ้นอ่ะมันลูกเราต้องรอดแน่ๆแล้วก็จะต้องแบบอยู่ได้อย่างมีความสุขแน่ๆค่ะ
อย่างแรกเลยที่เห็นการเปลี่ยนแปลงของลูกนะคะที่ได้จากรับจากที่นี่แน่ๆนั่นคือเรื่องของวินัยเชิงบวกค่ะก็อย่างที่เล่าให้ฟังก็คือน้องอาจจะมีความรับผิดชอบในตัวเองมากขึ้นรู้ว่าทำอันนี้จะต้องไปทำอะไรต่อในกิจวัตรประจำวันอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราแทบไม่ต้องบอกเลยก็ได้นะคะว่าน้องจะต้องไปทำอะไรคือเขาจะรู้ว่า จบจากตรงนี้ไปเขาต้องไปทำอะไรต่ออันนี้ค่ะก็คือจะเป็นทำให้น้องเนี่ยรู้จักตัวเองแล้วก็รู้ว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเขาต้องทำอะไรช่วยเหลือตัวเองได้มากยิ่งขึ้นนะคะในส่วนของอารมณ์ก็เหมือนกันค่ะลูกของเราเนี่ยยังสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ก็ช่วยกันในด้านนี้ได้เยอะมากอะค่ะสำหรับตัวโรงเรียนที่ปลูกฝังลูกมาค่ะ จริงๆก็อยากให้มาที่ Hummingbird นะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยทำให้ลูกของเราอะค่ะสามารถที่จะสร้างวินัยเชิงบวกได้นะคะนอกจากวินัยเชิงบวกแล้วเนี่ยยังสามารถที่เขาจะรู้สึกถึงอารมณ์ของตัวเองในแต่ละช่วงที่เขารู้สึกทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะควบคุมตัวเองแล้ว validate อารมณ์ของตัวเองเพื่อใช้ชีวิตกับสังคมได้ค่ะ
จริงๆในวัย0ถึง6ขวบอะค่ะเป็นวัยที่สมองเด็กอะ สามารถพัฒนา EF ได้ มากที่สุดสูงที่สุด แล้วก็มีประสิทธิภาพได้มากที่สุด ดังนั้นเนี่ยถ้าเราอ่ะจับมือร่วมกันกับโรงเรียนในการเลี้ยงลูกเราอ่ะให้เป็นไปในทางเดียวกันเนี่ย เรามั่นใจว่าไม่ว่าลูกเราอ่ะจะจบจากโรงเรียนเนี้ยเราไปอยู่ที่ไหนอยู่ในสังคมแบบไหนอ่ะเขาก็ยังจะเป็นคนที่สามารถอยู่ในสังคมนั้นๆได้อย่างมีความสุขค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับ A Day with Hummingbird Family ปุ่นเชื่อว่าด้วยการพัฒนา EF หรือ Executive Function นะคะ แล้วก็การปลูกฝังวินัยเชิงบวกหรือ Positive Discipline เนี่ย จะทำให้น้องๆนะคะ เติบโตไปเป็นคนที่แข็งแรงนะคะ มีความสุข แล้วก็สามารถก้าวสู่อนาคตที่สดใสได้อย่างมั่นใจค่ะสำหรับค่าเล่าเรียนรายปีของ Hummingbird นะคะ เริ่มตั้งแต่ 343,000 บาทค่ะ จนถึง 585,000 บาทค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะคะ สนใจให้น้องๆ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Hummingbird International Kindergarten สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรและเว็บไซต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ